สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้ต้นเดหลีที่บ้านเนี่ยออกดอกสวยงามมากเลยค่ะ ก็เป็นต้นนี้นะคะ ก็ได้มาจากเพื่อนบ้านเขาแยกกอมาให้หนึ่งกอนะคะ ก็ปลูกได้ประมาณหนึ่งปี ทีนี้ ก็เริ่มแตกกอออกมาเยอะเลยค่ะ นี่หลายต้นเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักต้นเดหลีให้มากขึ้นนะคะ เดหลีนะคะก็จัดเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกเพื่อประดับ ต้นประดับใบแล้วก็ประดับดอก เนื่องจากใบของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็สีเขียวเข้มทำให้ดูแลสดชื่นมากเลยค่ะ และดอกเนี่ยก็จะมีใบประดับดอกสีขาวนวลขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากนะคะ ทั้งนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าเดหลีเป็นไม้มงคลที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูกเนี่ยมีอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็นำโชคลาภมาให้นะคะ เดหลีนะคะก็มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้นะคะ แล้วก็เดหลีเนี่ยเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุยานหลายปี แล้วก็มีลำต้นแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนของลำต้นใต้ดินที่เรียกว่าหัว แล้วก็ไหล แล้วก็ลำต้นเหนือดินเนี่ยก็จะแตกกอจากไหลขึ้นมา โดยลำต้นเหนือดินเนี่ยจะแตกออกเป็น ด้านข้างจะทำให้เป็นกอดูแลเป็นทรงพุ่มเล็กนะคะ และทุกส่วนนะคะ ทั้งลำต้นใบและดอกเนี่ยเมื่อกี้จะมีน้ำยางใสนะคะ ใบของเขานะคะก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวออกเรียงสลับกับจากต้นนะคะ ก้านใบเนี่ยสีเขียวเข้ม ใบมีรูปรีแผ่นใบเรียบ แล้วก็เป็นมันสีเขียวเข้มค่ะ เดหลีนะคะก็ออกดอกเป็นช่อแทงออกจากยอดของลำต้นนะคะ ประกอบด้วยใบประดับสีขาวหนึ่งใบมีลักษณะเป็นรูปหัวใจสวยงามค่ะ ถัดมาก็จะเป็นช่อดอกนะคะ มีลักษณะแทงช่อเป็นทรงกระบอก ซึ่งประกอบด้วยดอกย่อยๆ ที่มีมีก้านดอกลักษณะเล็กจำนวนมากคล้ายกับไข่แมงดาค่ะ เดหลีนะคะก็จะออกดอกได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ออกดอกมากในฤดูฝนตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนกันยายนเลยค่ะ เดหลีนะคะก็เป็นไม้ดอกที่ชอบดินร่วน มีความชื้นสูงชอบแดดรำไรนะคะ ซึ่งสามารถปลูกได้ทั้งในกระถางแล้วก็แปลงใหญ่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ การรดน้ำนะคะก็ควร เอ่อ รดเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยสองวันต่อหนึ่งครั้ง ในปริมาณที่เพียงหน้าดินชุ่มนะคะเดหลีนะคะก็นิยมปลูกด้วยการแยกหน่อหรือต้นอ่อนนะคะเป็นหลัก เนื่องจากดอกของเขาเนี่ยติดเมล็ดได้น้อย แล้วก็ส่วนการปักชำเนี่ยไม่นิยมเช่นกันนะคะ เดหลีนะคะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดรำไร แล้วก็มีอากาศไม่ร้อนมากนะคะ จึงต้องมีการวางกระถางไว้ในที่ร่มหรือในอาคารที่มีแสงแดดส่องถึงน้อยนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการวางกระถางหรือปลูกแปลงที่มีแสงแดดส่องทั้งวันนะคะ เพราะจะทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เดหลีเนี่ยยังเป็นต้นไม้หนึ่งในจำนวน สามสิบเอ็ด ชนิด ที่องค์การนาซาเนี่ยได้ค้นพบว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถฟอกอากาศได้ แล้วก็ช่วยขจัดมลภาวะจากสารเคมีที่อยู่ในอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถดูดสารพิษจำพวกแอลกอฮอล์ อะซิโตน เบนซิน แล้วก็สารอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถปรับตัวและเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีแสงแดดน้อย สามารถดูดสารพิษด้วยการคายน้ำ โดยการทำการดูดก๊าซพิษต่างๆลงดิน แล้วก็ปล่อยให้จุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆรากต้นนะคะ เปลี่ยนจากสารพิษเหล่านั้นเอากลับมาเป็นอาหารของพืชได้อีกด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็เอาเรื่องราวของต้นเดหลีมาฝากกันนะคะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ